งั้นตัวเองอ่านดิ
มีให้
แล้วจะส่งให้แคนยังไงอ่ะ
ทุกอย่าง
นี่เหรอวะ
ถ้าเป็น exception อ๋อแต่ไม่มี public แต่ symbolic
กด อ่านดู
ข้อ 2
ต้องให้โค้ดแล้ว
มีอ่านจำไม่ได้ว่าอ่านข้อมูลจาก text file หรือว่าเขียนข้อมูลลง text file นี่แหละ ข้อ3 3กับ4ไม่แน่ใจแต่ข้อ5มีให้วาดรูปด้วย แจกคะแนนแจกคะแนน ทำเลย
ให้วาดรูปอะไร
ให้วาดรูปวาดรูป
โค้ดแบบเนี้ยนะ
วาดรูปดวงดาววาดรูป
แคนอ๋อลอง
ดีฟอลต์จะพอซะแล้ว
อ่านไม่เข้า
เอาใครอยากได้สีก็เอาสีขึ้นไปด้วยนะคะระบายสี
ยังไม่เข้า ลอง
แต่ถ้าเกิดใครระบายสีแล้วกรุณาทำให้มัน เหมือนกับสิ่งที่ทำด้วย ก็คือให้วาดรูปให้สร้าง interface อะไรเงี้ยนะคะ
ไม่เขียนเป็นโค้ดเหรอ
เก่งมากเราเก่ง
ป้า
แค่วาดรูปก็เสร็จแล้ว
เหรอ
อะไรแค่
นี่ของดีมีครั้งเดียว ก็มีทุกอย่างเลยมีให้เขียนโค้ดแต่ไม่มีให้เติมคำไม่มีนะคะแบบให้เขียนนิยามอะไรไม่มี คืออาจารย์มองว่าอย่างพวกคุณน่าจะไม่ต้องเน้นในเรื่องของทฤษฎีมากทำได้สร้างได้ก็โอเค ข้อสอบมีทั้งหมด5ข้อแต่ข้อย่อยอย่าไปนับช่างหัวมัน เวลาสอบ3ชั่วโมงนะคะ กระดาษให้เอาไว้เยอะเหมือนกันให้ข้อละ แผ่นเลยแหละ ข้อละหน้า A4 เลย
5 บรรทัดก็พอแผนที่
ก็จะเขียนถ้าเขียนไม่พอด้านหลังได้นะคะ ถ้าด้านหลังมีที่เหลือก็เขียนไปถ้ากระดาษไม่พอก็โวยวายขึ้นมาขอกระดาษเขา หรือไม่ถ้าเกิดเขียนไม่พอจริงๆก็เขียนคอมเมนต์ข้างล่างว่ากระดาษไม่พอค่ะส่วนตัวแล้ว เอาไป อ่ะ เหลือเวลานิดหน่อย ในเรื่องของ Open House นะ